โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ผานาง-ผาเกิ้ง บ้านผานาง หมู่ที่ 5 ตำบลผาอินแปลง อำเภอเอราวัณ จังหวัดเลย ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พื้นที่ส่วนใหญ่โอบล้อมไปด้วยภูเขาที่สวยงาม มีสภาพป่าธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ พืชพันธุ์ไม้หลากหลายชนิด และมีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย อยู่ห่างจากตัวเมืองเลยโดยประมาณ 55 กิโลเมตร
ด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีความห่วงใยราษฎรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ส่วนใหญ่มีฐานะยากจน
ไม่ได้เรียนก็ไม่ได้เรียนกับเขา แบบว่าเดินไปทั่วนะ ไปหารับจ้างรับบ่ายกินน่ะนะ ไปเฝ้าท่านแหละ ท่านก็ถามหมดว่าทำอะไรกินลูกซุกมื้อเนี่ย พูดกับแม่เนาะ โอ้ย ว่าอีแม่เอ้ย ซุกมื้อเนี่ย บางทีก็ไปรับจ้างก็ได้ บางทีก็ได้ บางทีก็ไม่ได้ ไปบางมื้อก็ได้ไปนะ ได้มื้อละ 50 บาท สมัยตะกี้นะ ไม่มีที่จะอยู่เลย ท่านให้ว่าบ้านแม่ก็มีอยู่นั่น ก็ไปอยู่นั่นนะลูก ท่านเอามาอยู่ซุกมื้อเนี่ย ตั้งแต่ปีแรก พ.ศ. 37 ท่านปลูกยางให้ ปลูกยางของสมาชิกเนี่ยนะ คนละ 10 ไร่ ปลูกยางนั่น ซุกมื้อเนี่ยยังได้กรีดได้กินซุกมื้อนี่นะ ถ้าไม่ได้ยางก็ไม่มี <laughs> อยู่มีกินแหละซุกมื้อเนี่ย แล้วก็ที่ดินเนี่ยคนละ 10 ไร่ เขาเรียกทั้งหมดมัน 100 ไร่นะนะ เขาเรียก 100 ไร่นู่นอยู่ทางบ้านดง ท่านปลูกให้ แบ่งสมาชิกคนละ 10 ไร่ ถ้าไม่ได้ท่านก็ แม่ก็จักจะไปเร่ร่อนไปอยู่ทางไหนแล้ว
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ทรงจัดสรรที่ทำกินให้แก่ราษฎรในพื้นที่บ้านเล็กในป่าใหญ่ ผานาง-ผาเกิ้ง มีที่ทำกินโดยไม่ได้บุกรุกพื้นที่ป่าภูเขาในการประกอบอาชีพ ทำให้มีรายได้ในการเลี้ยงครอบครัว ผู้คนในพื้นที่ที่ยากไร้ไม่มีที่อยู่อาศัย พระองค์ทรงจัดสรรให้จัดตั้งหมู่บ้านใหม่ในลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่ เพื่อให้ราษฎรมีที่อยู่อย่างเป็นหลักแหล่ง
สมาชิกทุกคนที่เข้ามาอยู่ในเนี่ยคือมาตัวเปล่าเนาะไม่ว่าจะเป็นบ้านคนละ2งาน แล้วก็ที่ทำกินคนละ10ไร่ อันนี้ก็เป็นที่จัดสรรของพระองค์ท่านที่โปรด ประทานมาให้นะฮะชาวบ้านแล้วก็ทำกินกันไปจนถึงสืบลูกสืบหลาน จนรุ่นเก่าๆนะฮะได้ล้มหายตายจากไปหมดแล้วล่ะตอนนี้ก็รุ่นใหม่ๆขึ้นมาเจนใหม่ๆขึ้นมาก็ลูกหลานแล้วก็สืบทอดต่อกันไปนะครับ หน้าที่หลักของชาวบ้านเราตอนนี้ก็คือเนี่ยฮะดูแลทรัพย์สินของพระองค์ท่าน แล้วก็ดูแลพื้นที่ได้รับมอบหมายนั่นก็คือเขาลูกนี้นะฮะเวลาเกิด ไฟป่าขึ้นมาเนี่ยเราต้องช่วยกันนะฮะดูแลรักษาป่า แล้วก็ทำตามที่พระองค์ท่านพระราชทานมาให้นะฮะที่ทำกินก็อยู่ปกตินะไม่มีสิทธิ์ซื้อขายนะแต่ให้ลูกให้หลานสืบทำสืบต่อไปได้ครับในส่วนของกลุ่มอาชีพนะครับอาชีพต่างๆที่เกิดขึ้นในเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีก็ที่ทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งก็คือกลุ่มทอผ้าไหมนะฮะหลักๆ คือกลุ่มแรกของโครงการของเรานี่ แล้วกลุ่มอื่นๆที่เกิดขึ้นมานี่ก็คือกลุ่มอาชีพเสริมที่เกิดขึ้นมานะขึ้นมาใหม่แล้วก็เกิดจากแนวความคิดของชาวบ้านที่เขามีความรู้ความสามารถนะฮะ แล้วก็จับกลุ่มกันตั้งเป็นกลุ่มอาชีพขึ้นมานะครับก็ 80% ของสมาชิกในโครงการนี้ก็คืออาชีพ ยางพารานะฮะกรีดยางพาราตอนนี้ก็ยางพาราก็คนละ10ไร่เป็นหลักนะฮะการตลาดเขาก็หากันเองครับเขาก็พออยู่กันได้นะครับ ในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ก็ อาจจะยากนิดนึงแต่ก็โอเคนะพอไปรอดนะฮะพอเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้นะครับเนาะ
ด้านงานอาชีพของผู้คนในชุมชน ประกอบอาชีพโดยยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหลัก เน้นการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ และการประกอบอาชีพเสริมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มงานสมุนไพร กลุ่มงานหัตถกรรมไม้ กลุ่มงานตีเหล็ก กลุ่มงานทำขนม กลุ่มงานยางพารา และงานที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งของอำเภอเอราวัณนั่นก็คือ กลุ่มงานทอผ้าไหม และยังมีกลุ่มงานที่เกิดขึ้นมาใหม่ ได้แก่ กลุ่มงานล่องแพ
กลุ่มหัตถกรรมจากไม้สักนะครับเขาจะมีออเดอร์นะก็มี คนรับซื้อนะฮะส่งออกต่างประเทศนะครับเขามีสเปคมีตัวอย่างงานส่งมาให้ แล้วก็กลุ่มเขาก็รับไปทำงานตัวอย่างส่งขึ้นให้เขาถ้าผ่านก็ ทำงานส่งนะแล้วก็ได้กำไรจากตรงนั้นนะฮะส่วน ไม้ที่เขาซื้อมานี่ที่เขามาทำนี่เขาซื้อจากสวนป่านะสวนป่าอป.แล้วก็มีสวนของชาวบ้าน ที่เขาประกาศขายนะเขาก็ไปซื้อกันตามนั้นนะฮะส่วนกลุ่มตีเหล็กนี่เขาหาออเดอร์กันเองนะฮะเขาส่งตามร้านค้าต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่มทอผ้าไหมก็ส่วนหนึ่งก็ส่งสวนจิตรลดานะครับอีกส่วนหนึ่งก็ขายผู้มาซื้อณที่ผลิตนะครับ
ปัจจุบันกลุ่มงานต่างๆ ยังคงรักษาคุณภาพงาน คุณภาพของกลุ่มอาชีพหวายไม่ให้สูญหาย เพราะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ผู้เรียน ผู้คนที่สนใจในด้านกลุ่มงานต่างๆ ได้มาศึกษาดูงาน และนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพที่สนใจ ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมานั้น ได้ผลเป็นอย่างดี ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ดีขึ้น แล้วที่สำคัญยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีของท้องถิ่นไว้อีกด้วยครับ